ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ทำวิธีนะคะ เอ่อเลขผีนางรำนะคะ มาประทับร่างพ่อร่างทรงพ่อเพชรบูรณ์นะคะ เพิ่นมาบอก สามตัวหางเดียวแล้วก็สองตัวข้างล่างหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์ เลขผีนางรำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
พ่อเห็นพ่อโทรมาหนูก็เลยโทรกลับ
<laughs>
เพิ่นไปหา
ที่เรียบร้อยแล้ว อืม
เอ่อผีนางรำมาแล้วบ่ค่ะ
มาแล้วมาแล้วได้ โอ้นานคือกัน เขากระบนคือกัน เขาก็คอยคือกัน
อืม บ่ได้
อืมเขาบ่ได้อยากได้กินครับ
บ่ได้ไปหลายงวดแล้วแม่นบ่ค่ะ
อืม แม่นตั้งแต่บ่มีแฮงพุ่นละ
อืม
ตั้งแต่ขาดหายกันพุ่นละ
อ๋อบ่สบาย เดี๋ยวนี้หายดีแล้วแม่นบ่ค่ะพ่อ
เออก็ไข้แน่แล้วแล้วลูกก็มาหาไปเมื่อคืนนี่ก็ไข้แน่แล้ว
อืม
โอ้แต่ว่าไทบ้านเขาน่ะโอ้ยลังออกไปคักๆเขาบ่เคยหูเคยเห็น โอ้ย
บ้านใดพ่อลังไป
หือ
บ้านใด
นี่อยู่ไอ้บ้านตีนเขาเนี่ยอยู่ หัวแก้วเนี่ย
อ๋อ คนละภพกับเรา
อืม
เพิ่นเพิ่งกลับมาให้งวดนี้เป็นงวดแรกแม่นบ่ค่ะพ่อ หายไปโดนแล้ว
แม่นแม่น แม่นหายไปซะพุ่นละจนปานนี้แหละเขาก็มานี่นะ
อืม
ไอ้หมู่นั่นน่ะหมู่เพิ่นเคยได้นำตะเกาแต่ก่อนน่ะเพิ่นพากันไปเบิ่งซั่นเด้เมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
เออไปเบิ่งว่าสิไทยนั่นไทยนี่เบิ่งว่าฝนล้มหมุนล้วนควนล้วนควนโอ้ย บ่มีคนแล่นหนีจากกันบ่มีคนหนีเลยโอ้พากันเดินเอาแท้ๆว่ะ
อืม
คันแม่นออกงวดนี้แล้วเพิ่นสิได้กันคักเด้อเนี่ยเต็มหมู่บ้านเลย
อืม ไปนำกันหลายคนบ่ค่ะ
ไม่บ่เป็นสามสิบพุ่นบ่
โอ้ ไปหลายบ่มีไผแล่นจักคน
ว่าฝนตกกับพากันเปียกอยู่นั่นแหล้วลมก็บึ้มบึ้มอยู่นั่นแหล้ว
น้ำท่วมบ่
น้ำบ่ทันได้ล้นถนน แต่ว่ากำลังสิกำลังสิล้นแล้ว
อืม เอารถไปหรือเอาเรือไป
เอารถ
เอารถไปได้
เอารถอีแตนอีตุกเขานี่แหม
โอ้ รถอีแตนไป
สองคันสามคันมันพากันไปเมื่อคืน
อืม ไปฮอดจักทุ่มค่ะพ่อ
หกทุ่ม
เออไปหกทุ่ม ไป
หกทุ่มสิบอืมหกทุ่มสิเข้าตีหนึ่งนี่
ยี่สิบสามสิบคนก็บ่ย้านแล้วเนาะ ไปหลายคนบ่ย้าน
บ่บ่ย่านนะบ่ย่านนะแค่เปียกก็หนาวกันยังวะฝนตก
อืม
ฝนตกลมหมุนตัวอันใดก็เฮ็ดบ่ได้เทียนก็จุดบ่ได้ก็นับถือเอา โอ้โหว่าซั่นน่ะมันคือจังงวดนี้มันคือจังจังแต่ละพวกท่านว่าซั่นน่ะ
อืม อืม
เฮ็ดบ่ได้ก็เลยนั่งเอาตัวนั่งตากฝน
อืม
อธิษฐานเอาเพิ่นมาเข้าสิงเอา
จ้า
เออเพิ่นลงมาเข้าสิงกับพวกไทบ้านนั่นนั่นน่ะผู้ใดไว้ใจได้กับผู้นั้นเด้อมาซักถามเอาเด้อก็เลยว่า
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่ว่ามันขึ้นแล้วนั่นน่ะเพิ่นมาเข้าร่างนั่นข่อยบ่เป็นตัวของข่อยเองเด้อก็เลยบอกเพิ่น
ค่ะ
ข่อยเป็นตัวของนางรำน่ะเพิ่นสิเพิ่นถามจังใดเพิ่นก็บอกจังใดเพิ่นก็ได้มาจังใดเพิ่นก็บอกจังซั่นล่ะซั่นเนาะ
อื ม
พอขึ้นแล้วพอขึ้นคู่ขึ้นคายเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นก็มาเข้าสิงที่เพิ่น
ค่ะ
เข้าสิงเด้ออืมอันนี้ฟังจากปากเพิ่นแต่ว่าพ่อนี่บ่รู้ดอก
ค่ะ
อืมฟังจากปากผู้เพิ่นถามเพิ่นนั่นเพิ่นว่าโอ้ยโดนแล้วบ่ได้มาหากันบ่ได้อยากได้กินท่าคอยอยู่ว่าซั่นนะ
อืม
เรียกอืมเรียกก็เจ้านายใหญ่เพิ่นก็ให้มาก็ว่าเพิ่นบัดออกมาบ่ได้ก็ถือของเพิ่นซุงวดอยู่เด้ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
แต่เฮาหมอบ่มีความสามารถว่าที่สิไปบอกเพิ่นได้ ไปอิหยังเข้าฝันอิหยังเพิ่นได้เพราะว่าเฮาก็อยู่ในกรอบของเฮาเฮาก็บ่ได้ละเมิดสิทธิของเฮาว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยอยู่รอสักมื้อหนึ่งเพิ่นก็สิมาดอกติว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมาก็เลยมาอีหลีคันมาอีหลีบัดนี้ก็ขออยากขอกินแหน่อันนั้นอันนี้แหน่เอาหวานอาหารหวานข้าวแหน่เด้อคันถืองวดนี้นั่นน่ะ
อืม
ว่าจั่งซี้ อืมมาจัดมาให้แหน่แล้วก็ไอ้มาไอ้สร้างโฮมให้แหน่ว่าซั่นอยู่ในปราสาทเนี่ยว่าซั่นอยู่ในบ้านน้อยหลังเนี่ยว่าซั่นอยู่สองคนพี่กับน้องนี่ละ
อืม
หัวหน้าใหญ่เพิ่นอยู่ทางจอมเขาพุ่นว่าซั่น เอาคันอยากได้ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นว่าจั่งซี้บัดนี้ซั่นก็บอกดูบัดนี้งวดนี้จังไดเอาให้แม่นๆเด้อเอาให้เจ๋งๆเด้อว่าซั่นคันบ่เจ๋งบ่ได้เฮ็ดเด้บ่มีเงินเฮ็ดเด้พวกมนุษย์เนี่ยว่าซั่น
อืม ค่ะ
มันก็ว่าเออจ้าจ้าจ้ามันก็ว่าผู้พี่สาวนั่นน่ะเก้าเจ็ดหก
เก้า เจ็ด หก
เออผู้น้องสาวน่ะเจ็ดสี่สี่เจ็ด
เจ็ดสี่ สี่เจ็ด
เออ
ก็สิบ่เป็น
เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่คาดคาดว่าคือสิเป็นเลขล่างว่ะ
แม่นค่ะ
อืมเพราะว่าพี่สาวนั่นให้สามตัวนั่นเอาคักๆโลดเพิ่นว่าจั่งซี้
อื
เก้า
ม
เก้าเจ็ดหกว่าซั่น
คล้ายๆว่าคันตัดก็ตัดได้เก้าเจ็ด เก้าหก เจ็ดหก
แม่น
คือ เจ็ดหก เจ็ดเก้านี่ก็คือเลขตัวเดียวกันเนาะ เพราะมันกันกลับหัวคืออยู่ในนี้เลย
แม่นแม่น
อืม
มันมีเลขตัวเดียวล่ะที่มันหมุนได้อยู่นั่นน่ะ
แม่น
เลขเก้ากับเลขหกนั่นแหละมันตัวเดียวกันคักๆแต่ว่ามันปิ้นท้องปิ้นขวมปิ้นหงายเอาไว้ซื่อ
อืม แต่ว่าเพิ่นให้ข้างล่างคล้ายๆว่าข้างล่างเนาะน้องเพิ่นให้เจ็ดสี่สี่เจ็ด
เออผู้น้องสาวนั่นให้สองตัวคือสิแม่นข้างล่างวะ
สรุปว่าเลขผีนางรำมีสามตัวหางเดียวคือเก้าเจ็ดหกนนทิยาตัดให้ เก้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดหก เลขสองตัวเพิ่นให้เจ็ดสี่สี่เจ็ดมีส่ำนี้เห็นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
อ๋อเพิ่นว่าคันถูกงวดนี้เพิ่นขออาหารหวานข้าวบ่ค่ะพ่อ
แม่นขออาหารหวานข้าวงวดต่อไปจังค่อยสิ ไอ้ขอไอ้ที่ว่าเอาแนวโฮมหลายๆที่คนเข้าไปน่ะเพิ่นรู้ตนทราบ
แนวห่ม
เออเพิ่นอยากให้เป็น
ใครคะ
หลังคาเพิงพักจังซั่นนะ
อ๋อ อ๋อเป็นเพิงเป็นไอ้
เออเพิ่นอยากให้สร้างที่ว่าคนไปหาเพิ่นน่ะไป
อ๋อมีมี
กราบไหว้เพิ่นนั่นน่ะ
มีหลังคามุงจะได้อยู่เวลาฝนตกจะบ่ได้เปียกกันอ๋อเข้าใจแล้ว
แม่นแม่นแม่น
คล้ายๆว่าเฮ็ดหลังคาคือคือนนทิยามุงหลังคาให้ปู่ขาวนี่บ่คะพ่อ
เออจังซั่นแหละ
อืมอืม
ก็คืองวดต่อไปคันถืองวดนี้แล้วงวดหน้าเพิ่นจังสิขอแต่งวดนี้ขอไอ้อาหารหวานข้าวแค่นั้นแหละ
แม่น อืม เพิ่นอยากได้ของกินก่อนงวดนี้
อ่า
สรุปว่าเพิ่นให้สามผู้พี่ให้เก้าเจ็ดหกผู้น้องให้เจ็ดสี่สี่เจ็ดก็เท่ากับว่าคนหนึ่งอาจจะเป็นบนผู้หนึ่งอาจจะเป็นล่าง
แม่น อาจเป็นจังซั่นแหละ
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ
ค่ะพอเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินนะนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์นะคะ เป็นเลขผีนางรำนะคะ นนทิยาบ่ได้เอามาลงโดนแล้วหลายงวดแล้วนะคะพ่อแล้วบ่สบายนะคะ แล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปทำพิธีขออยู่ ตีนเขานะคะอยู่ตีนเขา หลายงวดแล้วนะคะ เพิ่งจะมาเริ่มงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะผีนางรำเพิ่นบอกว่าถ้า ถ้าบ่มีคนไปขอเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่ได้กินนะคะ เพราะว่าถ้ามีคนถูกก็ซื้อผลไม้อาหารหวานข้าวไปถวายเพิ่นนะคะ ไปไหว้ไปถวายไปขอแนวทางกับเพิ่น งวดนี้ไปเป็นงวดแรกนะคะเพิ่นก็ให้ทั้งสองตัวสามตัว นะคะ ก็เป็นแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดเป็นเลขทำพิธีนะคะ ขอ ผีนางรำอยู่ตีนเขานะคะเพิ่นก็มาประทับร่างพ่อแล้วเป็นพ่อร่างทรงนะคะ ผู้พีให้เก้าเจ็ดหกนะคะนนทิยาตัดให้เก้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดหกนะคะผู้น้องให้ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์เลขผีนางรำนะคะ